ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวใส่หมูกันนะคะ วันนี้ กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกแกงกันจ้า ใส่พริกแกงให้หอมเลยนะ พริกแกงหอมแล้วใส่หมูจ้า หมูลงไปเลย ผัดหมูให้สุกนะคะ พอหมูสุกแล้วนะคะ ใส่ถั่วลงไป ผัดหมูกับถั่วนะคะ ถ้าเกิดมันแห้งเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ผัดต่อเลยจ้า ค่ะ ปรุงรสกันด้วย น้ำมันหอยหนึ่งช้อน ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ คนได้เลย สุกได้ที่แล้ว จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงใส่ ถั่วฝักยาวใส่หมูของเรานะคะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า